คุณกิ๊ฟนะครับอายุ 36 ปีนะครับ 36 ปี โอเคอ่ะคุณกิ๊ฟ ผลการทดสอบสีเขียวเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างคุณกิ๊ฟ
ใช่ของคุณกิ๊ฟจะเห็นว่ามีหลายตัวเลยค่ะที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย ตัวที่ต่ำจะเป็นในตัวของพวกการประมวลทางภาพและทางเสียงทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Visual Processing หรือว่าเป็น Auditory Processing ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคุณกิ๊ฟก็ค่อนข้าง concern เพราะว่า เขาเคยบอกว่าเขาดูแผนที่นะคะ หรือว่าดูในพวกของทิศทางแบบ Google Map อะไรแบบเนี้ยเวลาขับรถเนี่ยเขาดูไม่ค่อยเก่ง แล้วมันก็เหมือนแบบหลงทางบ่อยๆ บางทีเขาก็โทษ Google Map ค่ะ แต่จริงๆเขาก็รู้ว่า Google Map ไม่ผิดนะคะ นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้คุณกิ๊ฟก็เล่าให้ฟังว่า อันที่เขาต้องการที่จะมาลองทดสอบเนี่ยเพราะคุณกิ๊ฟมีแผนว่าจะไปเรียนต่อค่ะ เขาก็เลยเหมือนอยากจะรู้ว่ามีทักษะตรงไหนที่เขายังสามารถพัฒนาเพิ่มขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมกับการที่จะไปเรียนต่อของเขาได้นะคะ ก็เราก็เจอว่าคุณกิ๊ฟนอกจากในเรื่องของตรงนี้นะคะ คุณกิ๊ฟมีปัญหาในเรื่องของการจับจังหวะนะคะหมายถึงถ้าสมมติว่าเรามีจังหวะเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วให้คุณกิ๊ฟทำตาม ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบร้องเพลงหรือตีกลองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คุณกิ๊ฟจะทำไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการขับรถด้วยนะคะ คุณกิ๊ฟขับรถหรือว่าแตะเบรกหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ไม่ค่อยทัน แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้าง เวลาที่จดจ่ออะไรสักอย่างอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าขับรถหรือทำอะไรแบบนี้ หนึ่งในปัญหาที่เขาเจอแล้วเขามาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีสมาธิค่ะ เหมือนเวลาที่เขานั่งอ่านหนังสืออยู่ แล้วมีเสียงข้างนอกมารบกวนนิดเดียวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะเสียสมาธิไปเลย เขาจะอ่านหนังสือต่อไม่ได้แบบนี้นะคะ หรือว่าการทำงานเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเขาทำอยู่แล้วมีคนเดินเข้ามาคุยเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะเสียสมาธิกับการทำงานไปเลย แล้วมันก็จะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดนะคะ ว่าแบบ เอ๊ะ เมื่อกี้เราคิดอะไรอยู่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือคุณก็จะเห็นว่าปัญหาในเรื่องของเสียงนะคะ ของคุณกิ๊ฟเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจน ว่าเขาไม่สามารถที่จะแยกเสียงหรือว่าแยกโฟกัส หรือว่าประมวลผลข้อมูลหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะ แล้วก็นะคะก็วิธีการส่วนทักษะด้านอื่นๆของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลย ในส่วนที่น่ากังวลก็จะมีแค่ในเรื่องของ higher thinking ที่เป็นในเรื่องของการประมวลทางภาพและเสียงค่ะ